สวัสดีครับ วันนี้ผมลองมาชวนทำเมนูไข่เจียวสูตรใหม่ๆกินกันนะครับ จะบอกว่าสูตรนี้กินกับข้าวอร่อยมากๆเลย เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันนะครับ ใครที่ยังไม่เคยลองทำเนี่ยลองทำตามดูได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมใช้ไข่ไก่สองฟองครับ ใส่หมูบดลวกลงไปครับ และฉีกใบกระเพราเนี่ยใส่ลงไป ใส่ซอสปรุงรสสำเร็จลงไปเล็กน้อยนะครับ หรือใครไม่มีซอสปรุงรสสำเร็จเนี่ยสามารถใช้ซอสหอยนางรมได้เลยนะครับ ทำการตีๆคนๆให้เข้ากันนะครับทุกคน หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเติมน้ำพริกเผาลงไป จะกระดกลิ้นทำไมเนี่ย มันคือน้ำพริกเผานะครับ อ่า ใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาพูนๆนะครับ และทำการตีๆคนๆให้เข้ากันครับ นี่ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เลย จากนั้นตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยแบบนี้นะครับ หรือประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนโต๊ะนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็เทไข่ลงไปเลยครับ ทำการทอดไปเรื่อยๆนะครับทุกคนจนกว่าตัวไข่เนี่ยจะสุกทั้งสองด้านนะครับ จะบอกว่าตอนที่ทอดเนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลยครับทุกคน มันมีความหอมของกลิ่นน้ำพริกเผานะครับ แล้วก็กลิ่นของใบกะเพราเนี่ยดีมากๆเลย อันนี้ในคลิปไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงนกที่ไหนร้องนะครับ เสียงดังมากเลยนะ สงสัยน้องนกเนี่ยจะได้กลิ่นของไข่เจียวนะครับ ก็เลยร้องใหญ่เลยนะ โอเค ตอนนี้ผมพลิกอีกด้านหนึ่งลงไปแล้วนะครับ อ่า นี่ก็คือไข่เจียวสูตรที่ไม่จำเจของผมนะครับ จะบอกว่าสูตรนี้กินกับข้าวอร่อยมากๆ และผมก็พกไปกินข้างนอกบ้านอีกแล้วครับ ใส่กล่องที่พกพาไปได้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดู ทำตามแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ